การให้รวมเจ้าของรวมทีมงานด้วยเต็มที่ไม่เกินยี่สิบคน แต่คนที่ฟังรายการนั้นมีกี่คน เป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้าน อาจารย์หวังประโยชน์ตรงนั้นจากรายการเขาอาจารย์ไม่ได้หวังว่าจะต้องแก้ไขความเห็นผิดใคร อาจารย์แค่ต้องการช่องทางในการขยายโอกาสในการสอนธรรมะพุทธเจ้าให้มีคนได้ยินได้ฟังมากๆที่สุดเท่าที่จะทำได้ อีผู้พิธีกรรายการอะไรต่างๆไม่เลิกสายมูนะกูไม่ได้สนใจเลยกูไม่ได้ แยแสไม่ได้รู้สึกอะไรแม้แต่นิดเดียวกูสนใจตรงหน้าหนุนตรงคนที่มีโอกาสฟังนู่นไอ้พวกนู้นน่ะต่างหากที่มันจะมีโอกาสตื่นรู้ตื่นธรรม กูไปกูไม่เคยสนใจพิธีกรเลยว่าพิธีกรจะเข้าถึงธรรมหรือไม่เข้าถึงธรรม กูไม่แก้พวกมันเลยกูสนใจคนที่ฟังอย่างเดียวกูอาศัยรายการมันหยิบฉวยรายการมันเพื่อมีโอกาสในการสอนธรรมะเพื่อเป็นกระบอกเสียงขยายเสียงกู ลำพังแต่กำลังเสียงกูไลฟ์สดกูมันไปไม่ได้เยอะเลยหรอกเต็มที่กูไลฟ์สดวันหนึ่งก็เกือบสอง สองหมื่นกว่าคนอะเต็มที่ เนี่ยอย่างตอนเนี้ย TikTok มีคนดูอยู่หมื่นสอง แอปน้ำเงินมีคนดูอยู่ สองพันสี่ร้อย แอปแดงมีคนดูอยู่ สามพัน เนี่ย สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน เนี่ย ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน เนี่ยเอ้ยประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน เนี่ยที่กำลังนั่งดูไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้เกือบ สองหมื่น คนเนี่ย กูอะกระบอกเสียงยังเล็กอยู่เลยเนี่ยไลฟ์สด สองหมื่น เกือบ สองหมื่น คนกูก็ยังว่าเล็ก แต่กูไปรายการทีวีมันดูกันเป็นแสน มันดูกันเป็นล้าน ใช้ประโยชน์ตรงนั้นต่างหาก มึงต้องเห็นประโยชน์ต้องมองประโยชน์ให้ออกต้องมองประโยชน์ให้เป็นไม่ใช่ไปโฟกัสที่ตัวบุคคลคนใดคนหนึ่ง มึงต้องโฟกัสภาพรวม คนเอาเปรียบเราทำไมมันยังอยู่สบายก็เขาฉลาดกว่ามึงไงมึงโง่กว่าเขาไงก็มึงโง่กว่าเขามึงเลยอยู่ลำบากก็เขาฉลาดกว่ามึงเขาเลยอยู่สบายกว่ามึงไง ก็เพราะมึงยังคิดอย่างนี้อยู่ไงมึงก็เลยลำบากเพราะเขาไม่คิดแบบมึงไงเขาเลยสบายเข้าใจหรือยัง นั่นนะจำไว้สารแหน่เรื่องชาวบ้าน คิดว่าตัวเองดีอยู่คนเดียวโดนรังแกเป็นนางเอกละครหลังข่าวช่องเจ็ด เขารังแกมึงแต่เขาทำไมมีชีวิตสุขสบายจังเลยเป็นคนดีเหลือเกิน เป็นนางเอกละครทีวีหลังข่าว ผู้ถูกกระทำ แหม มึงก็ทำเลวทำชั่ว มึงก็เบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่น แต่มึงไม่เคยถามหาว่าคนอื่นจะเป็นยังไงทีนี้มึงมาถามหาเวลาคนอื่นทำต่อมึงนี่เรียกว่าสันดานเห็นแก่ตัว มึงกลับไปดูตัวเองไม่ต้องไปดูชาวบ้านตัวมึงไม่ดีเพราะอะไรไม่ใช่ไปเปรียบเทียบกับชาวบ้านเขาคำถามคือมึงจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำไมว่าคนอื่นทำไมยังทำไม่ดีกับมึงแล้วชีวิตยังดีอยู่ก็เพราะเขาฉลาดไง เขาขวนขวายในการหาเงินหาทองได้เก่งกว่ามึงเขามีความรู้สติปัญญามากกว่ามึง เขามีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตมากกว่ามึงเขาเลยสามารถมีความสุขได้ แต่การแก้ แต่การที่เขาแกล้งมึงกลั่นแกล้งมึงใส่ร้ายป้ายสีมึงด้วยคำไม่จริงสุดท้ายเขาก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้น แต่มึงลืมไปหรือเปล่าว่าการรับผลของการกระทำมันไม่ได้ส่งผลตามความสะใจของมึงนะ วิบากกรรมนั้นมันไม่ได้ตอบสนองต่อมึงคนเดียวมันตอบสนองต่อคนอีกมากมายที่ทำวิบากกรรมร่วมกันมา มึงจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งว่าเขาต้องตอบสนองต่อความต้องการของมึงคนเดียวเหรอวิบากกรรมต้องส่งผลให้มึงเห็นต่อหน้าต่อตาคนเดียวเหรอ ก็ไม่ใช่ไหมล่ะ เออ ห้าหนึ่งมาอีกแล้ว ทำไมอ่ะ เงินห้าล้านกับทองหนึ่งกิโลโอ้โหกูตบมือเลย สุดยอดในการตีเลข มึงก็ยังเอามาตีเลขให้ถูกจนได้เนาะ คือไม่ต้องดันทุลังให้กูแม่นก็ได้เพราะกูไม่เคยใบ้หวยอยู่แล้วกูไม่เคยมีส่วนได้ส่วนเสียการให้เลขไม่ให้เลขเพราะกูไม่เคยให้ ไม่ต้องดันทุลังให้กูแบบงวดที่หกงวดที่เจ็ดไม่จำเป็นจากกูไม่ได้ต้องการเลย กูจะเอามาทำอะไรการใบ้หวยไม่หวยแม่นไม่แม่นกูไม่ได้ต้องการจ้า โอ้โหมานะจริงๆ จะเอาให้ได้ จะให้กูใบ้ให้ได้จะให้กูแม่นให้ได้อะนะ เออต้องรอหวยออกก่อนค่อยตีถูก อีตอนก่อนซื้อตีหาแล้วไม่เคยถูกสักอย่างมึงจะเอาเลขจะเอาดวงจะเอา สารพัดตีมึงก็ไม่ถูก แต่พอเวลา หวยออกปุ๊บนั่นไงว่าแล้วคิดไว้แล้วเชียวทองห้าเงินห้าล้านทองหนึ่งบาทเป็นห้าหนึ่งทำไมกูไม่ซื้อวะ มึงจะแม่นเสมอตอนเลขออกแล้วกูจำกูจะบอกให้ อาจารย์ไม่อ่านคอมเมนต์ผมอาจารย์จะบาปไหมครับไม่บาปจ้ากูได้บุญ เพราะกูหลีกเลี่ยงคำถามที่ปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อไร้สาระแบบมึง กูย่อมได้บุญมึงอะได้บาป ใครจะซื้ออีนี่นะไปซื้อได้นะ อีเนี่ยอีเสื้อกระดาษทิชชู่เนี่ยซื้อได้เลย อยู่หน้าโปรไฟล์ TikTok เฮ้ยเป็นอะไรวะทำไมจอดับจังเลยเดี๋ยวดับเดี๋ยวดับ เฮ้ยอะไรเนี่ย ปกหนังสือที่อาจารย์สวดมนต์ข้ามปี บุญกรรมมีจริงไหมครับหรือทุกอย่างก็แค่ผลของการกระทำก็ผลของการกระทำนั่นแหละเรียกว่าบุญ ผลของการกระทำชั่วก็เรียกว่าบาปผลของการกระทำดีก็เรียกว่าบุญไง หนังสือของอาจารย์จองที่ไหนไปลองไปดูหน้าเพจดูนะว่ามีหรือเปล่า อ่ะตุ๊กตากระดาษทิชชู่หมดหรือยังเนี่ย อ่ะเหลือสิบหกตัวสุดท้าย ใครจะซื้อเข้าไปซื้อเลยสิบหกตัวสุดท้าย เหลือสีน้ำตาลอ่อนสิบเอ็ดตัว เออมันคือเมื่อกี้มันคู่ว่าสิบหก ทำไมอันนี้มีแค่สิบเอ็ด สิบห้าตัว น้ำตาลอ่อนสิบเอ็ด อ้าวแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยไม่เห็นมี คนอื่นเขาได้ประโยชน์กันเยอะแยะ มึงบอกไม่ได้ประโยชน์ก็เพราะมึงโง่อย่าเอาความโง่ของมึงไปตัดสินว่าอะไรเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ มึงต้องใช้หลักธรรมเป็นตัวตัดสินไม่ใช่ความโง่ของมึง มึงไม่ได้เข้าใจอะไรเลย อย่าเอาความโง่ของตัวเองมาตัดสิน ปัญหาคือมึงใช้วิธีการนั้นน่ะ คนโง่ไงมันก็จะมองสิ่งที่เป็นประโยชน์มันไม่เข้าใจไงว่าไอ้นี่เป็นประโยชน์ยังไงเหมือนคนโง่ไม่รู้จักกับก้อนหินกับทองคำอย่างเงี้ยก้อนหินกับเพชรอย่างเงี้ยเคลี้ยงเพชรทิ้งเพราะรู้สึกว่าไม่เป็นประโยชน์สำหรับตัวเองแต่เพราะว่ามองเห็นว่าก้อนหินเป็นประโยชน์มากกว่าก็เลยเคลี้ยงเม็ดที่เม็ดเพชรเนี่ยทิ้งไปเอาก้อนหินมาดีกว่า แล้วก็บอกว่าเพชรไม่เห็นมีประโยชน์อะไรก็เลยเคลี้ยงทิ้งไปนี่ว่าเรียกว่าคนโง่ ระฆังไปไหนเออกูก็ลืมเอาระฆังลงมา กูรู้สึกว่ามันจะไปทำขายอยู่มั้งเนี่ยมันมาขอ ขออนุญาตกูแล้วมันส่งมาให้กูตัวหนึ่งเนี่ยจริงๆสาบเสื้อกูมันทำผิดมันต้องทำสีแดงนะเนี่ย สาบเสื้อมันทำเป็นสีทองมากระโถนทองคำแล้วการถือกระโถนเนี่ยถือผิดนะกูบอกก่อนนะแต่มันน่าจะไปจำแบบเดิมมามั้ง กระโถนเนี่ยต้องถือด้านใน เวลาเคลี้ยงอ่ะ อย่างนี้ ต้องถือด้านในอย่างนี้ แล้วคว่ำลงถ้าถือด้านหน้ามันจะไม่เห็น ของมึงเนี่ยมันถือด้านหน้าแล้วขยะกูก็เต็มเลย สมมุติแก้วกระโถนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมกระโถน ของมึงเนี่ยมันจับด้านหน้ามันก็จะคว่ำอย่างนี้ใช่ไหม อ้าวหกอีกกาแฟ กูก็นึกว่าแห้งหมดแล้ว เลอะอีก เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะไม่สวยวิธีการคือจับด้านนี้ นี่เวลายกอ่ะมันจะตีอย่างนี้มันจะเห็นปากกระโถน ไว้ด้านหน้าอันเนี้ยมันปากกระโถนไว้ด้านหลังมันจะไม่ค่อยสวยเท่ากับด้านนี้เนี่ย สอนซะแล้วอ้าวกูจะไม่สอนได้ยังไงมันเป็นท่ากูอ่ะ กูเป็นคนทำกูต้องรู้สิกูต้องใช้ท่าไหนมึงจะไม่ให้กูสอนเหรอ ก็มันทำโมเดลกูเนี่ยกูก็ต้องบอกสิว่าต้องทำยังไง แต่ได้ไม่ใช่ไม่ได้นะได้สวยดี น่ารักเชียวเนี่ยดูดิเข้าใจทำนะเนี่ย สวยทำเหมือนเดี๋ยวกูอยากจะทำ กูอยากจะทำตัวเองเลยด้วยซ้ำเป็นตัวการ์ตูนขึ้นมาสักอันหนึ่งเนี่ยอันนี้มันน่าจะเป็นตัวอะไรนะที่การ์ตูนเขาเรียกว่าอะไรนะกูก็เรียกไม่ถูกฮะ ไซตามะเออ จริงๆมันจับได้หมดแหละมันสวยเท่านั้นแหละได้หมดแหละ อยากได้บูชาไม่ต้องบูชาจ้า เอาไปบูชาเดี๋ยวกูกระโถนตีปาก บูชงบูชาอะไรไปบูชาพระเจ้าไม่ต้องมาบูชากู ไปบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์นู่น แค่เคารพนับถือกูพอ แว่นตาถอดได้ นี่ แว่นตา นี่ ถอดได้ เพราะไซตามะจริงๆไม่ได้ใส่แว่นมั้ง ขอบคุณห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งอะไรกูเห็นหลายคนขอบคุณกูหลายเลขมากเลยห้าหนึ่งเก้าศูนย์อะไรกูงงไปหมดแล้วเนี่ย เอาไปแล้วขอตัวพรุ่งนี้เจอกันสามทุ่มครึ่งแล้วแป๊บเดียวเองเนี่ย อนุโมทนาสาธุกับพุทธทุกคนที่ได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้นะขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตน ตั้งใจในการทำความเพียรละที่อกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกคนปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบัน ในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ อันนี้เขาน่าจะ pre-order กันไว้แล้วนะอันเนี้ย คุ้นๆอยู่นะไอตัวไอตัวเจ้าของคนทำเนี่ยเขาน่าจะเปิดรับ pre-order อันเนี้ยเห็นว่าสั่งกันเยอะดารงดาราก็สั่งกันเยอะไอตัวเนี้ย ไอตัวโมเดลเนี่ยเขาน่าจะ pre-order ให้สำหรับคนที่ขายละมั้งคนที่สั่งละมั้งและอันเนี้ยเขาคงเขาเอามาให้อาจารย์อันเนี้ยกูไม่ได้กูไม่รู้ตัวเท่าไหร่ คุ้นๆว่า สามพัน กว่าบาทนะถ้ากูจำไม่ผิดนะเนี่ยอันเนี้ย คุ้นๆนะว่า สามพัน กว่าบาทแต่กูไม่ได้อันนี้เขากูไม่ได้ซื้อนะเขาเขาเอามาให้เขาส่งมาให้ ไม่ใช่กระปุกออมสินเขาตอบแทนที่กูให้อนุญาตให้ทำ ไปแล้วไปแล้ว